สวัสดีค่ะ สวัสดีคณะผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็คณะผู้ประกอบการ ผู้บริหารทุกๆท่านนะคะ รวมไปจนถึงเพื่อนๆรหัสพลิกชีวิตมงคลมันตาและรวิมันตาทิพย์เตชินีบุญมหามงคลตามสัญญานะคะอ่าฮะก็ รันมีธรรมทานสิ่งดีๆ จะเล่าให้คณะผู้ใหญ่แล้วก็ ทุกๆคณะท่านได้รับฟังและรับทราบนะคะ และอยากจะแชร์เป็นธรรมทานให้กับ เพื่อนๆรหัสพลิกชีวิตมงคลมันตราทุกๆคนทุกๆคณะท่านที่มีปัญหาและประสบปัญหาณตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อาการงาน การเงิน ความรักนะคะ สุขภาพนะคะ หรือทำอะไรยังไงที่ติดขัดนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ สามารถที่จะแก้ไขนะคะ จากต้นเหตุคือการปรับโครงสร้างจิตวิญญาณนะคะ ด้วยการ สวดภาวนาแล้วก็มีพิธีกรรมและขั้นตอนที่ค่อนข้างที่จะเชิงลึกนะคะ ขออนุญาตใช้คำว่าเชิงลึก ซึ่ง ปกติเราจะทำให้เฉพาะกับระดับสูงเท่านั้นนะคะ แต่ตามหลักและนโยบาย ที่คุณรันคิดนะ ในการที่เราจะช่วยใครสักคนหนึ่งเนี่ย รัน สแกนจาก กุศลบุญบารมีเก่าเขานะคะรันไม่ได้สแกนจากยอดเงินในกระเป๋าเขาหรือสัมมาอาชีพนะคะ หรือว่านามสกุลว่าเขานามสกุลอะไรเนาะ ทีนี้ประเด็นประเด็นประเด็นคือ จากการที่รันเนี่ย ได้พาบุคคลบุคคลหนึ่งขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะคะว่าชื่ออะไร นะคะบุคคลบุคคลหนึ่งซึ่งมีปัญหานะคะมีปัญหาในการใช้ชีวิตปกติและปัจจุบันนะคะซึ่ง เขาก็ได้อธิบายถึงปัญหาของเขาว่าเขาเกิดปัญหาอะไรยังไงนะคะก็จะเป็นนิสัยส่วนตัวนะคะซึ่ง หรือที่ใครๆเรียกกันว่า เป็นนิสัยมาตั้งแต่ ตั้งแต่เกิดอะเป็นแบบนี้ แล้วมันเปลี่ยนไม่ได้ คุณรันจะแจ้งว่ามันเปลี่ยนได้นะคะมันเปลี่ยนได้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้นะอุตส่าห์เกิดเป็นมนุษย์แล้วจงใช้สิทธิ์การเป็นมนุษย์ของท่านให้ เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ตัวท่านเองนะคะ ท่านโชคดีมากที่ท่านได้มีโอกาสเกิดเป็นมนุษย์นะไม่รู้ว่าชาติหน้าจะได้เกิดเป็นมนุษย์หรือเปล่าต่อให้มีบุญกุศลเยอะแยะมากมายแต่ตอนที่ท่านจะ move on หรือสิ้นลมหายใจดวงจิตท่านไปโฟกัสผิดที่ ไม่ได้เป็นมนุษย์นะไม่ได้นะคะตรงนี้ศึกษาข้อมูลมานิดนึงนะอ่าทีนี้เนี่ยเราจะแจ้งว่า ขั้นตอนในการที่รันเนี่ยจะปรับโครงสร้างหรือปรับดวงจิตปรับโครงสร้างจิตวิญญาณให้แก่ลูกค้าแต่ละคณะท่านจะมีขั้นตอนดังนี้คือข้อที่หนึ่งรันจะเช็คชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดและรหัสชีวิตของท่านโดยละเอียดนะคะโดยละเอียด ที่ คำว่าละเอียดเนี่ย ทางโลกมนุษย์ยังไม่ละเอียด รันเช็คถึงข้างบนเลยนะคะชื่อของท่านจะถูกเชิญขึ้นข้างบนโดยการที่รันเนี่ยจะให้ท่านจุดธูปนะคะขออนุญาตเจ้าเกณฑ์ชะตาและเทวดาประจำกายสังขารของท่านนะคะให้ข้าพระพุทธเจ้าเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปล้วงคดีกรรมสามารถที่จะไปสอดส่องเล็งแลเห็นคดีกรรมในโลกวิญญาณของลูกค้าแต่ละคนว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาเกิดอะไรขึ้นติดขัดคดีตรงไหนอะไรยังไงนะคะมีข้อผิดพลาดอะไรยังไงตรงไหนนะคะซึ่ง ข้อมูลทางโลกวิญญาณรันขออนุญาตแยกไว้ส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งและข้อมูลทางโลกมนุษย์รันก็จะต้องมีการสอบถามข้อมูลกับทางลูกค้าแต่ละท่านว่าตอนนี้เกิดปัญหาอะไรยังไงติดตรงไหนต้องแก้ตรงไหนอะไรยังไงรัน balance สองฝั่งนะคะไม่ว่าจะโลกมนุษย์หรือโลกวิญญาณแล้วรันก็ weight เอาความน่าจะเป็นเพราะรันสแกนได้ว่าอะไรจริงไม่จริงนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วรันก็เอามาผสมผสานให้เข้ากันให้ลงตัวนะคะ แล้วก็วางแผนผังพระคาถานะคะอ่าฮะ เปลี่ยนรหัสชีวิตก่อนวางแผนผังพระคาถา ปรับโครงสร้างดวงจิตดวงวิญญาณนะคะแล้วก็เลือก ว่าต้องแก้ไขอะไรยังไง ก็จะมีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะคะที่จะเป็นผู้ที่ร่วมในการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ แล้วก็จะมีการคัดกรองว่าคนแต่ละคนสมควรที่จะ สวดภาวนาองค์พระธรรมสำเร็จองค์ไหนบ้างองค์ไหนบ้างขอใช้คำว่าองค์ไหนบ้างซึ่งรันวิเคราะห์จากปัญหาที่คณะท่านแต่ละท่านเจอและพบเห็นนะคะและพบเห็นรันก็จะดึงเอาเคสนั้นมาเอาเรื่องส่งขึ้นเบื้องบนนะคะในในโลกทิพย์ถ้าสำหรับเพื่อนๆรหัสพลิกชีวิตมงคลมันตราทุกท่านก็คงจะได้ดูคลิปใน YouTube ว่าโลกทิพย์คืออะไรอะไรยังไงเอาเป็นว่าส่งขึ้นเบื้องบนแล้วกันนะรันทำทุกอย่างถูกต้องทั้งทางโลกมนุษย์และโลกวิญญาณ ซึ่งสิ่งที่รันซีเรียสมากที่สุดให้ความสำคัญมากที่สุดคือโลกวิญญาณนะคะ เพราะว่าถ้าเราตายไปแล้วเนี่ยเราต้องไปดำเนินการดำเนินคดีความดำเนินเอกสารทำเกี่ยวกับกุศลผลทานบารมีเราที่โลกวิญญาณ ซึ่งคุณไม่สามารถที่จะมีโอกาสย้อนกลับมาโลกมนุษย์เพื่อแก้ไขแก้ไข ทุกสิ่งทุกอย่างได้นะ เพราะไปแล้วไปเลยนะคะ แต่ส่วนมนุษย์เนี่ยสามารถที่จะ รีเช็คได้ถ้าคุณเจอผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านตรงนี้จริงๆนะคะ ขอย้ำคำว่าจริงๆนะอ่าทีนี้เนี่ย เมื่อส่งเรื่องขึ้นข้างบน คดีของท่านที่ติดเรื่องอะไร แก้ยังไง จะมีการเรียกดวงจิตดวงวิญญาณ มาเคลียร์คดีให้จบสิ้นสิ้นซึ่งให้จบสิ้นซึ่งกันและกันทั้งสองฝั่งสองฝ่ายตามสัญญาในคดีกรรม แต่ละคดีที่กำหนดไว้ โดยรันจะชี้ชัดให้เห็นอย่างชัดเจนว่า จุดยืนของ คนแต่ละคนคืออะไร หมายถึงจุดยืนของมนุษย์ มนุษย์คือใครทำอะไรเกิดมาทำหน้าที่อะไรยังไง ต้องมีการ คุยกันก่อนนะ ว่าคุณรู้จักตัวของคุณไหม คุณรู้จักไหมเนี่ยเนื้อหนังมังสาของคุณเนี่ยคุณมาจากที่ไหน คุณควรให้ความสำคัญที่ที่ใครที่ตัวเราหรือที่อะไรยังไง เราต้องมาทำการเรียนรู้ความเรียนมาศึกษาแล้วก็เรียนรู้นะ เพราะรันไม่แก้ไขคดีกรรมให้คนทุกคนนะ เฉพาะคนบางคนที่มีกุศลผลทานบารมีและมีบุญถึงเท่านั้นนะ มันแก้ไม่ได้สำหรับคนที่บุญไม่ถึงต้องรับกรรมตามวิบากกรรมของตนไปนะคะอือฮึอะไรได้รันรันก็ตอบว่าได้นะ ถ้าไม่ได้คือรันไม่โกหกนะคะ เนาะแล้วก็หากไม่ได้แล้วท่านก็พยายามฝึก ฝึกแล้วก็ขอเพิ่มแต้มบุญอ่าโอเค ตรงนี้รันช่วยได้รันช่วยได้รันให้โอกาสนะแล้วเมื่อถึงเวลาท่านค่อยมาเปลี่ยนรหัสพลิกชีวิตกับรันนะตรงนั้นรันก็รออยู่รันก็ยืนอยู่ตรงนี้ยังอยู่ตรงนี้อยู่ยังเป็นสิ่งดีๆให้เพื่อนๆอยู่นะคะโอเคกลับมา มนุษย์ มนุษย์ต้องรู้จุดยืนของตัวเองนะคะนี่คือสิ่งสำคัญ วิญญาณ วิญญาณก็ต้องรู้จุดยืนของตัวเองว่าตัวเองเป็นแค่วิญญาณไม่มีสิทธิ์ไปเตะตัดขาคนอื่นไม่มีสิทธิ์ที่จะไปขวางถ่วงขัดขวางเวอ่าไม่ให้มนุษย์เนี่ย ทำมาหากินหรือหาเงินหรือทำอะไรไม่สมควรที่จะทำตรงนี้นี่คือรันต้องแจ้งให้ดวงจิตดวงวิญญาณทราบนะจะได้ไม่ดื้อเพราะว่าถ้าเขาดื้อเขาจะมาขัดขวางทุกสิ่งทุกอย่างกับมนุษย์ ไอเนี่ยก็ทำมาหากินไม่ขึ้นเงินก็ไม่มีแฟนก็ทิ้งธุรกิจก็โดนโกง เดินไปก็ตกท่อระบายน้ำเดินไปอีกสิบเก้าหมาก็กัด ก็คนมันซวยอ่ะ ก็ส่วนมากมนุษย์โลกชาวโลกเขาจะชอบพูดว่า เวลาดวงซวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหมอ๋อแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ไม่มีศีล ไม่มีศีลไม่มีศีลคุ้มครองวิญญาณพวกนี้ก็จะเข้ามาเสียบเข้ามาแฝงเข้ามาอะไรยังไงนะคะแบตจะหมดแล้ว ถึงไหนแล้ว ถึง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  อ่ะถึงเรื่องการปรับโครงสร้างดวงจิตดวงวิญญาณ เดี๋ยวนะ รันอยู่ในห้องสังฆทาน ช่วงนี้มีคดีกรรมเยอะ อยู่ในนี้ปลอดภัยที่สุด ประมาณนั้นอือฮึก็ถึงในรูปแบบของการปรับโครงสร้างดวงจิตดวงวิญญาณอ่าพอจะมีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะคะและเมื่อรันร้อยเรียงให้ว่าท่านขาดอะไรยังไงนะคะ ก็จะแก้ไขตามนั้น แล้วก็จะมีองค์พระธรรมสำเร็จนะคะ ให้ท่านสวด ให้ท่านภาวนา แล้วกลันก็จะมีการบอกวิธีการกรวดน้ำอะไรยังไงก็คงจะได้ดูแลนะคะ ดูแลต่อไปเรื่อยๆนะคะ แต่เพิ่มเติมคือท่านต้องทำตามสิ่งที่รันกำหนดนะคะ เท่านั้นนะคะ อาจจะดูมองดูเหมือนเผด็จการแต่ทุกสิ่งทุกอย่างอยากให้ เข้าใจตรงกันว่ารันเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าพระคาถาที่จะสวดเนี่ย มันไม่ได้สวดได้ทุกคนนะรันไม่ได้อยากให้เกิดผลข้างเคียงนะคะ แล้วรันไม่อยากติดคดีกรรม การที่รันจะช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งคือคำว่าช่วยจริง ๆ การที่ช่วยใครต้องให้เขาได้ดีจริง ๆ แล้วรันถึงจะกล้าปล่อยมือนะคะรันสอนให้คนเป็นมือบน ไม่ใช่มือล่าง มือล่างนี่คือขออย่างเดียวนะคะ เมื่อวันหนึ่งที่รันสิ้นลมหายใจ หรือรันไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้ว คนที่รันเคยให้อ่ะ เขาต้องเป็นผู้ให้ต่อได้อีก นะคะ มันเป็นการให้สิ่งดีๆ คืนกลับสู่สังคมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ย เชื่อในสิ่งที่รันทดลองทดสอบมาแล้วเนาะ บางครั้งคำว่าเผด็จการหรือมีกฎกติกามารยาทหรือข้อบังคับอะไรยังไง นั่นคือการที่เขาคิดพิวิเคราะห์พิจารณามาดีมากแล้วนะคะ อะไรสิ่งใดๆก็ตามที่ผู้ใหญ่เขาบอกเขาสอนน่ะ มันดีอยู่แล้ว มันดีแล้ว แต่ผู้ใหญ่คนนั้นต้องมีศีลนะ ต้องมีศีลมีธรรมนะ ถึงค่อยสอนเด็ก ไม่งั้นโดนเด็กถอนงอกนะจ๊ะ นะอ่าฮะ เด็กก็เหมือนกัน ก็ต้องดูว่าผู้ใหญ่คนนั้นเนี่ยท่านมีศีลมีธรรมไหม นะ ถ้าท่านเป็นคนดีมีศีลนะคะ เราก็ควรให้ความเคารพผู้ใหญ่ รันขอใช้คำว่ามีศีลหรือไม่มีศีลเนี่ยเราก็ต้องให้ความเคารพนะคะ หากเราไม่พอใจผู้ใหญ่คนนั้น เราไม่ต้องเถียงแล้วค่ะ สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดคือเงียบ แล้วเดินถอยออกมานะคะ ใช้คำว่าขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตขอตัวนะคะ แล้วก็ถอยออกมานะคะ นี่คือการเผชิญหน้าที่ดีที่สุดนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยในการปรับโครงสร้างสภาวะจิตวิญญาณของบุคคลบุคคลหนึ่งนะคะ เป็นบุคคลที่มีพฤติกรรมเข้าสังคมไม่ได้ หน้าตาจะหงิกตลอดนะคะ ไม่ friendly หน้านี่หงิก แบบ ไม่รู้ว่าสมองคิดอะไรมากมายนะ เครียด เครียดหลายๆอย่าง เครียดจากสภาวะครอบครัว สภาวะหน้าที่การงาน แล้วก็สภาวะรอบข้างนะคะ แทบจะป่วยเป็นซึมเศร้านะคะ แต่ แต่คนที่ป่วยเป็นซึมเศร้านี่คือก็จะซึมอย่างเดียวนะ ซึม แต่ว่าไม่ได้เกิด อ่า ไม่ได้สร้างกรณีให้แบบว่ามีผลข้างเคียงให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะ แต่บุคคลรายนี้เนี่ย อ่า คือ ประมาณว่า ไม่มีความสุขนะคะ มีปัญหากับคนรอบข้าง และอาละวาด หมายความว่า พูดจาไม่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 ดีไม่ดีอะไรอย่างนี้ ทีนี้จากการที่เรารับรู้รับฟังเกี่ยวกับปัญหาของอ่าลูกค้าคนนี้นะคะ ที่รันยกมาเป็นธรรมทาน ก็รู้แล้วว่าเกิดอะไรยังไงขึ้น รันก็เพิ่มเติมนะคะ ปรับโครงสร้างสภาวะจิต จะมีองค์พระธรรม จะมีการเขียน ลงไป ขออนุญาตไม่บอกขั้นตอนนะคะ ว่าทำยังไง นะ ทีนี้เนี่ย ครั้งแรกคือรันให้เขาบวชศีลห้าก่อนนะคะ จะต้องมีศีลห้าในการที่ครอบดวงจิตดวงวิญญาณและกายสังขารของเขา ไม่งั้นองค์พระธรรมองค์อื่นก็ลงไม่ได้นะคะ สวดมนต์หรือถือศีลภาวนาทำอะไรยังไงก็ทำไม่ได้ เพราะว่าจะมีวิญญาณเจ้ากรรมนายเวร คู่เวรคู่กรรมหรือพญามารหรืออะไรใดๆเนี่ยจะเข้ามาแฝงเข้ามาแทรกกับมนุษย์คนกับคนคนนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการบวชศีลห้ากับคุณรันจะไม่เหมือนการบวชศีลห้ากับที่อื่นๆนะคะ เพราะว่ารันขอใช้คำว่า ไม่ต้องพยายามอัดลงไปเลยนะคะ เกี่ยวกับองค์พระธรรมนะคะ เขียนลงไปนะ ก็มีขั้นตอนและพิธีกรรมค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็เยอะนะคะ ประมาณนั้น อือฮึขาดอะไรคะ ขาดเสน่ห์ ก็ใส่เสน่ห์ลงไป ขาดความอ่อนหวาน ก็ใส่ความอ่อนหวานลงไป นะคะ คนแต่ละคนมีเวรกรรมแตกต่างกันไปนะ บางคนก็มีหน้าตาเป็นอาวุธ เชื่อเฉือนคนอื่น ร้ายๆนะร้ายๆเหมือนคุณรันร้ายๆอะไรร้ายๆคือคนแต่ละคนจะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันแล้วแต่ว่าเบื้องบนเนี่ยหรือเจ้าเกณฑ์ชะตาเนี่ยส่งมาให้เขาได้พบเจอกับอะไรยังไงบ้างนะคะอ่ะฮะทีนี้ก็ปรากฏว่าพอหลังจากที่บวชเสร็จประมาณ บวชวันนั้น แล้วก็ปรับโครงสร้างสภาวะจิตดวงจิตดวงวิญญาณในวันนั้นนะคะ ตอนนี้ผ่านมาแล้วสามสิบวัน แล้วเขาโดนซ้ำรอบสอง รอบที่หนึ่งคือการปรับให้ balance ให้เป็นมาตรฐานของมนุษย์นะคะ มีองค์ศีลห้าแล้วก็ basic นะคะ องค์ธาตุพระธรรมธาตุ ดินน้ำลมไฟนะคะธาตุดินน้ำลมไฟปรับสมดุลในร่างกายทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อปรับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะปรับโครงสร้างสมอง ปรับโครงสร้างสมองนะคะจะมีองค์พระธรรมหลายพระองค์มากนะคะตามความต้องการนะคะตรงนี้ขออนุญาตไม่แจ้งเพื่อทราบว่าอะไรยังไงแต่ถ้าอยากได้อะไรหรือมีปัญหาอะไรบอกลันลันจัดการให้ได้ทุกเรื่องทุกอย่างนะคะขอเพียงแค่ท่านมีกุศลผลบุญผลทานบารมีที่มากเพียงพอที่จะให้ลันเนี่ยเสิร์ฟอ่าที่ให้ลันช่วยเหลือเป็นที่ปรึกษาเรื่องการปรับโครงสร้างดวงจิตดวงวิญญาณเนี่ย ตรงนั้นท่านก็สามารถทำได้แล้วนะแค่ท่านเจอลันท่านก็โชคดีแล้ว จริงๆนะอืม ค่ะ ทีนี้เนี่ย เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คนคนนี้ก็ถูกการทำพิธีกรรมอีกรอบหนึ่งคือการทำบุญทำสังฆทานนะคะได้ร่วมบุญแล้วก็ได้ปรับโครงสร้างจิตวิญญาณโดยที่คุณลันก็จะเป็นที่ปรึกษาที่คอยอดูอาการเขาว่าโอเคจากการที่เขาถูกปรับโครงสร้างดวงจิตดวงวิญญาณไปครั้งที่แล้วเนี่ย เขามีความเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างอาการดีขึ้นไหมเหมือนคุณหมออะค่ะเหมือนคุณหมอที่จ่ายยาเนี่ยจะถามว่าใช้ยาตัวนี้ดีไหมมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมเกิดอะไรขึ้นแล้วก็จะพยายามให้คนคนนั้นสวดมนต์แล้วก็ปรับอารมณ์ความรู้สึกปรับสภาวะจิตตัวเองว่าแล้วก็จับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เสร็จแล้วก็มาเล่าอาการแล้วก็มาวิเคราะห์กับผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านว่า อ่า นายกคนคนนี้มีสภาวะจิตเป็นแบบนี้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 แล้วเราก็จะมาดีไซน์มาออกแบบผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านก็จะมา คุยแล้วก็มาออกแบบผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านจะต้องเป็นบุคคลที่มีรหัสชีวิตที่ใช่จริงๆนะคะฝ่ายปราบรหัสต้องเป็นปราบจริงๆนะคะรหัสชีวิตนะคะฝ่ายเมตตาก็ต้องเมตตาจริงๆนะคะ ฝ่ายเปิดงานเปิดพิธีกรรมก็ต้องมีรหัสชีวิตเช่นนั้นนะคะฝ่ายยื่นเรื่องยื่นเอกสารทางโลกวิญญาณ จะต้องเป็นบุคคลที่มี รหัสชีวิตแบบนั้นมันคือเครดิตนะคะเครดิตทางโลกวิญญาณเครดิตที่ เคยสร้างไว้ตั้งแต่อดีตชาตินะ อ่าซึ่งเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะต้องอธิบายเชิงลึกมากนะคะ เรื่องโลกวิญญาณกับเรื่องโลกทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันเชื่อมกันนะมันเชื่อมกันมันมีจุดคำว่าตรงกลางนะ สรุปรวมๆคือมันเรื่องเดียวกันนะแต่ขออนุญาตยังไม่เปิดเผยข้อมูลนะคะยังไม่ใช่เวลานะคะแต่ขอแก้ไขคนบางคนก่อนนะเฉพาะผู้ที่มีบุญรันขออนุญาตคัดเซ็นแล้วก็คัดสรรคัดเลือกบุคคลที่มีกุศลผลทานบารมีถึงวักถึงจุนที่จะได้แก้ไขปัญหานะคะก็ขอเชิญนะคะสำหรับลูกค้ารหัสพลิกชีวิตมงคลมันตาก็มาเช็คกันได้นะใครอยากปรับโครงสร้างดวงจิตดวงวิญญาณใครมีปัญหาอะไรยังไงก็แจ้งคุณรันมานะคะตรงนี้นะ ส่งข้อมูลมาทางแอดมินนะคะสำหรับกลุ่มลูกค้าใหม่นะ ตอนนี้คุณรันพร้อมมากนะคะ พร้อมมากกับการที่จะดีไซน์ โครงสร้างจิตวิญญาณนะคะ อือหือ ประมาณนั้น ก็เออกลับมา สำหรับลูกค้ารายนี้ทำบุญรอบสอง นะคะ แล้วก็ปรับโครงสร้างใหม่ รันเจอเขา หลังจากที่ปฏิบัติภารกิจ ข้ามไปหนึ่งคืนจากปรับโครงสร้างดวงจิตดวงวิญญาณลงองค์พระธรรมไป คนคนนี้เปลี่ยนไป นิสัยไม่เหมือนเดิม รันเห็นรอยยิ้มเขา เขายิ้มอ่ะ แล้วเขาหัวเราะ เสียงดังมาก จากคนที่มีอาการป่วยเป็นซึมเศร้าแบบ แน่นอนอ่ะในความคิดรันเนี่ยป่วยป่วยป่วยซึมเศร้าบวกเครียดบวกบวก everything jingle bell พอโดนปรับไปปุ๊บรอบที่สองนิสัยเปลี่ยนรันก็ดูพฤติกรรมเขาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาวันนี้ รันมีโอกาสได้คุยกับคนรอบข้างเขา เขากลายเป็นคนที่อารมณ์ดีมากพูดไปยิ้มไปแล้วบอกว่าเขามีความสุขมากตอนนี้เขากำลังแบบมีความสุข คุณรันมีอะไรจะคุยกับเขาเหรอ รันก็หลอกอ่ารันก็ถามเขาแบบเชิงคุณหมอจิตวิทยานะถามว่าอะไรยังไงคือมโนเปล่าวะว่ามีความสุขอ่ะมีความสุขจริงหรือเปล่าเห็นผลอะไรเร็วขนาดนั้น เพิ่งทำไปได้ไม่นานเองแล้วเขาก็เล่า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  เราฟังแล้วนะเราแทบอยากจะยกหูไปหาผู้เชี่ยวชาญแล้วแจ้งว่าวิเคสนี้มีอาการมีอาการเป็นแบบนี้นะ เออเขามีความสุขคือคือมันเร็วมากมันเร็วกว่ายาหมอ <laughs> ยาหมอสามปี ยาหมอสามปีนะกว่าจะหายจากอาการแบบว่าไม่ว่าจะเป็นซึมเศร้าหรือยังไงน่าจะสองปีถึงสามปีนะ เออแล้วก็เลยรู้สึกแบบอืมโอเคนะโอเคเยี่ยมมากนะแล้วเขาก็ยิ้มเขาก็หัวเราะแล้วเขาก็มาเล่าว่าวันนี้เขาเจออะไรบ้าง คือยูเข้าใจไหมว่า เหตุการณ์อ่ะมันเหมือนเดิมทุกวันเพื่อนร่วมงานก็เหมือนเดิมคนที่เขาจะเจอเนี่ยก็สภาวะแวดล้อมเหมือนกันนะแต่ความคิดเขาเองนั่นแหละที่เปลี่ยนตัวเขาเองแหละที่เปลี่ยนไม่ใช่สังคมเปลี่ยนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆสิ่งทุกๆอย่างทุกๆเรื่องราวทุกๆปัญหาเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากสังคมนะมันไม่ได้จะเกิดจากคนรอบข้างมันเกิดจากตัวเรานะ มันเกิดจากตัวเรานะมันเกิดจากความคิดของเรามโนจิตมโนวิญญาณมโนสังขารนะคะแล้วคนคนนี้ happy มาก happy แบบ คุณรันแบบ oh my god อานิสงส์รุนแรงมากได้ช่วยคนให้กลับมามีความสุขอีกครั้ง ดีใจมากนะและจะดูผลต่อไปรันขออนุญาตดูผลเจ็ดวันนะคะว่าอาการเป็นอย่างไรนะถ้ารันไม่ได้ยินคำว่าเครียดนะแสดงว่า โอเคผ่านเชิญรายต่อไปค่ะใครจะให้รันแก้ไขและปรับโครงสร้างสภาวะจิตสภาวะวิญญาณแจ้งรันนะคะเร็วๆนี้รันจะเปิดคอร์สนะรันจะเปิดคอร์สการรันจะเปิดคอร์สการปฏิบัติธรรมนะคะสอนให้บุคคลเนี่ย ปฏิบัติธรรมให้ถูกต้องถูกวิธีสวดมนต์ยังไงให้ถูกต้องนะคะ ทำบุญยังไงให้ถูกต้องมีการปฏิบัติอย่างเคร่งครัดและชัดเจนนะคะต้องเตรียมตัวเตรียมความพร้อมให้ดีๆนะคะก่อนที่จะเข้าสถานที่ปฏิบัติธรรม ต้องโคชชิ่งต้องคุยกับรันก่อนนะไม่งั้นไม่อนุญาตนะต้องรู้เท่าทันจิตนะต้องเป็นลูกค้าที่ถูกปรับเลเวลแล้วนะเออไม่งั้นเดี๋ยวสติแตก สติแตกหมายถึง รู้ไม่เท่าทันวิญญาณไม่ได้นะ สายรันแรงนะแข็งแต่เคลียร์จบนะนะคะนะคะก็ก็ลองดูนะก็จะมีอ่า รันจะรันไม่เน้นคนเยอะนะเพราะว่าอ่าจะโดนวิญญาณแฝงมาแล้วถ้าคนเยอะนี่มันเคลียร์มันตีกันมันตีกันเองหมายความว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเคลียร์กันเอาเองรันต้องการเน้นแบบคำว่า วี วี ไอ พี นะไม่เกี่ยวกับสถานะการเงินนะคะเกี่ยวกับความสำคัญและกุศลผลบุญที่ท่านมีนะคะลองมาเช็คดูได้นะว่าท่านถึงเวลาไหมนะคะลองมาเช็คลองให้ข้อมูลกับแอดมินนะแล้วก็ส่งข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างสอบถามอะไรยังไงเบื้องต้นนะคะก่อนที่จะให้รันปรับโครงสร้างเนาะอ้าวถ้ายังไม่ถึงวรรคถึงจุลที่ท่านจะได้แก้ไขก็คือไม่ถึงนะคะรันก็จะมีอ่า ก็ก็จะมีอะไรแจ้งไปแล้วก็จะให้ท่านเพิ่มเติมอะไรยังไงตรงนี้นะคะประมาณนั้นเนาะ นะคะ อ่า รันยัง เขาเรียกว่าอะไรอะ ระบมตัวอยู่เลยอะ นะคะ ประมาณนั้น ก็อาทิตย์หน้าก็ปฏิบัติภารกิจอย่างเข้มข้นแล้วนะคะเตรียมความพร้อมสุดๆนะคะก็ระหว่างนั้นเพื่อนๆที่ลงองค์พระธรรมหรือที่โอนเงินมาร่วมบุญร่วมกุศลนี่ก็ รักษาเนื้อรักษาตัวนิดนึงอาจจะระบมบ้างอะไรบ้างนะสัก แปดวันถึงสิบสามวันเดี๋ยวก็หายนะคะสู้ๆนะ คลิปนี้ก็ขอจบการสนทนาเพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรา เจอกันคลิปหน้านะคะรักษาสุขภาพนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะขอให้แคล้วคลาดและปลอดภัยจากภัยพยานอันตรายใดๆทั้งสิ้นทั้งปวงนะคะ บ๊ายบายค่ะ ข้าพระพุทธเจ้า ในนามของพระวิมันตาทิพเตชินีบุญมหามงคลตามสัญญาขออนุโมทนาสาธุทิพย์ในกุศลผลทานบารมีที่ได้กระทำการตีหลักปราบแปดทิศ ปราบวิญญาณร้ายขอให้กุศลผลทานบารมีนี้จงสะท้อนย้อนกลับหาเพื่อนๆรหัสพลิกชีวิตมงคลมันตาทุกๆคณะท่านด้วยเถินตามสายสัญญา